ออกไปส่องของมัน ยามมื้อแลงนะคะ ช่วงแลงช่วงบ่ายนะคะ ค่ะปิดท้ายรายการมื้อนี้ <laughs> โค้งสุดท้าย ค่ะมื้อนี้แม่ครูก็ ไปเบิ่งงานให้หลวงปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ที่ว่าสิได้เฮ็ดห้องน้ำห้องในนั่นแหละเดี๋ยวจักหน่อยแม่ครูก็สิได้ออกไปส่องเบิ่งเพิ่นหม้องเพิ่นทำงานอีกเนาะค่ะหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับผม
ค่ะก็เลยอัดคลิปให้ FC เบิ่งแต่หัวเว็นนะคะเพื่อว่าผู้ลางคนย้านบ่ทันนะ ย้านบ่ทันอาหารแลง
ครับผม
ค่ะมื้อนี้บ่าย 2บ่าย 3เนาะค่ะช่วงระยะนี้ ค่ะลูกหลานก็สิได้คารวะปู่นำเพราะว่ามื้ออื่นวันพระคือแม่ครูหยุดเด้อค่ะ
ครับผม
มื้ออื่นคือหยุดวันพระทุกวันศีลวันพระแล้วก็ศีลหน้านะคะศีลหน้าเพิ่นสิลงอุโบสถนะคะทางวัดปู่เทศทองวัดป่าบ้านหมื่นนะคะ ค่ะเพิ่นก็สวดปาฏิโมกข์เนาะค่ะพระเกือบ100รูป แม่ครูก็สิเฮ็ดน้ำไปถวายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ทีมงานเฮานั่นล่ะช่วงระยะ จักบ่ายโมงเฮาออกไปหรือว่าเที่ยงเนาะวันเนาะ
ก่อนเวลา
ออกไปก่อนเวลาเพราะเฮาต้องไปตั้งไว้ น้ำปานะเนาะค่ะถวายพระค่ะ บ่แม่นข้าวต้มปู่ว่าข้าวต้มพระกินบ่ได้ <laughs> ได้แต่น้ำนะคะเด้อ
น้ำต้ม น้ำต้มเขาได้อยู่ค่ะแต่ข้าวต้มกินบ่ได้
ค่ะน้ำปานะค่ะพร้อมเพิ่นสวดปาฏิโมกข์เนาะค่ะเพิ่นลงอุโบสถนะคะค่ะบุญหลายสายยาวค่ะแม่ครูก็สิไปร่วมบุญนำเพิ่นไปรับฟัง
ค่ะได้เฮ็ด
เพิ่นสวดตอนแม่นบ่
ครับ
รับฟัง
เพิ่นธรรมดาเด้ <laughs> นั่นล่ะค่ะเพิ่นก็สิมีองค์สวดเนาะค่ะของเพิ่นนั่นล่ะผู้ลางคนก็บ่เคยเห็นบ่เคย ได้ไปเนาะค่ะชมบุญญาบารมีเฮาบ่ถึงงานเที่ยบ่รู้จักเด้เพิ่นสวดปาฏิโมกข์สวดแบบใดจั่งซี้นะ
ครับผม
แล้วเพิ่นลงอุโบสถเนาะค่ะถือว่าเพิ่งจะได้เฮ็ดปู่ว่า พอดีก็สบกับที่เฮาเฮ็ดโบสถ์แล้วเนาะบูรณะโบสถ์เรียบร้อยมื้อนี้ช่างไฟก็เฮ็ดบ่ทันแล้วเด้อค่ะเพิ่นกำลังสิ เฮ็ดได้สองมื้อล่ะเพราะว่ามันเดินสายยาวหลายสิ่งหลายอย่างมันขาดหลายอย่างเนาะค่ะเทิงพัดลมติดพัดลมพร้อมทั้งในโบสถ์ค่ะบัดนี้เพิ่นก็สิลงอุโบสถก็คือศีลหน้าคือศีล15ค่ำนะคะ
ครับผม
ค่ะ จั่งใดก็จั่งร่วมไปนำกันเนาะค่ะ
ค่ะ
แม่ครูก็พาเฮ็ดไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็ รถหินทันมาจักรถแล้ว
มาช่วงบ่ายก็สิมาแล้วบ่ครับ
ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายก็สิมาเดี๋ยวแม่ครูสิออกไปส่องเบิ่งอีกนะคะอีกรอบหนึ่งห่างแค่ยิ้มเพิ่นก็สิออกไปส่องเบิ่งนำนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะ เบิ่งกันค่ะ อาทิตย์นี้ยังให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับมื้อนี้นะคะแม่ครูไปจุดธูปเนาะค่ะไป
ค่ะ
เปิดลำท้าวเวสสุวรรณให้ปู่ฟังว่ามันผ่านบ่จั่งซี้นะคะ เพราะว่ายิ้มก็เคยไปจุดแล้วบ่ได้จักตัวค่ะ
ครับ บ่ได้ตัวครับ
กับสร้างอิหยังก็
ทางลัดครับ <chuckles>
สร้างรัฐก็ไปจุดบ่ให้จักตัวค่ะแม่ครูไปมื้อนี้ก็เกือบบ่ได้แล้วค่ะ
ได้ ครับผม
พอดีไปจุดเนาะอธิษฐานก็เลยแม่ครูเลยเห็นเลข8 8ก็บ่เต็มเด้ค่ะเป็นถ้าว่าเลข8ก็คือเลข3จังซี่แม่นบ่
ครับผม แปดครับแปดครึ่งหนึ่ง
เออ8เฮ็ด8ครึ่งเดียวจังซี่แหม
ครับ
แม่ครูก็บัดนี้ไหม้มาไหม้มาจนฮอดกลางบ่มีเลขจักตัวแม่ครูก็เลยว่าปู่คันบ่ให้3ตัวก็ให้2ตัวซะแม่ครูก็สิได้พา FC เฮ็ดพา FC สร้างด้วยบุญบารมีคันแม่ครูสิได้สร้างต่อก็ขอปู่อีกจักตัวได้ว่าซั่นเลข1งามงามเนาะค่ะอันนี้เลข 1มื้อเจออยู่นะคะแม่ครูก็เลยว่า81เด้อค่ะเด้อผู้ลางคนอาจสิว่า31 แต่ว่าแม่ครูว่า81แม่ครูก็ถือว่าเป็นอาหารกลางวันแม่ครูก็เลยลองเสี่ยงเบิ่งก็ได้อยู่
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผม <chuckles>
81ตรงๆพอดี
จับใส่กันเลยค่ะ831เมื่อกี้ออก83
แม่นบ่
<laughs>
831หรือเออหรือแล้วแต่เนาะค่ะแล้วแต่
ค่ะ เป็นอาหารกลางวัน
บ่ไม่ออกอีก
เออผู้ละคนเพราะว่าเพิ่นถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเฮาก็เบิ่งเอาเบิ่งเอาว่าธูปนี่มันเป็นเลข8หรือเลข3จังซี้อันนี้ก็อาจสิขึ้นอยู่กับบุญไผมันเนาะค่ะ
ครับผม ตามที่ชัดเจนก็เป็นแปดแล้วเนาะครับเนาะ 81 นะครับ
อืมชัดเจนก็คือเลข8นั่นล่ะ
ครับผม
เพียงแต่ว่ามันรูปข้างหนึ่งแม่นจั่งใดมันสัญลักษณ์ก็คือเลข8แม่นบ่
ครับผม ครับผม
ก็คือแม่ครูก็เลยอธิษฐานอยู่ในโบสถ์อีกเนาะค่ะ
ครับผม
อธิษฐานอยู่ในโบสถ์ว่าคันลูกสิได้เฮ็ดได้สร้างลูกขอสัญญาว่าสิสร้างท้าวกุเวรต่อจากท้าวเวสสุวรรณขอให้ออก8118งวดนี้เนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะแม่ครูให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
บ่การันตี100%ล้านเปิดเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะคือเพียงว่าให้เป็นแนวทางให้พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะว่า
ครับ ครับผม
มันตรงกันบ่เลขที่เฮาได้มามันตรงกันบ่หรือจั่งใดนั่นน่ะค่ะอันนี้เฮาก็บ่แน่นอนเฮาก็บ่รู้จักว่ามันสิออกบ่ออกเนาะค่ะอันนี้ก็คือแม่ครูก็หยิบจับไว้พอดียายเลาก็ไปขายลอตเตอรี่พอดี
ครับผม ครับ
แม่ครูก็ได้3ใบค่ะ 8118
อ๋อ อืมครับผม
8118
เออ8118เพราะปู่ก็เที่ยวย้ำเรื่อยเดะ
ออกเมื่อกี้ ออกเมื่อกี้ค่ะ811
อืม
ตามโตตรงเลยค่ะเมื่อกี้
811
ออกอีกเมื่อกี้
ค่ะออกเมื่อกี้นี่
อ้าว
ออกดีดีจุดถูกปุ๊บออกปั๊บดิพี่
อืม
เพราะว่าปู่ก็เว้าดูแล้วครับรถหิน18คันอยู่นะครับเนาะก็เว้ามา
เออ 18 มื้อนี้จำได้บ่
ครับ ครับผม
อย่าลืมเด้อค่ะเด้ออาหารแลง
ครับ
อาหารต่างประเทศ เพราะว่าปู่ว่ารถหินก็เพิ่งสิได้มามื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะค่ะ
ครับผม
ปู่เลาเหมาไว้แล้ว18คันแล้วว่ะเนาะ
ครับผม
18กับ90เด้เนาะยิ้ม
ครับผม
18กับ 90
เออ 90เราเว้าอยู่มื้อนี้ก็เว้าเมื่อวานเว้า 18 ค่ะนี่ล่ะ18
ครับผม 90 ก็เว้าครับผม
90เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อสิเป็นอาหารกลางวันหรือว่าสิเป็นวันที่1ก็ลองเบิ่งค่ะหยิบจับเบิ่งแล้วก็ผู้ใดฝันดีจั่งใดก็จั่งเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะ มีฮอดบักหญ้าอยู่สิ
นี่คือกัน
บักหญ้าไปลุย
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมพุทธิยะภะคะวะโตภะคะวะโตภะคะวะโตติเจนะเจปัญจสัมมา
เออมาบ่า
สาธุสาธุ
นึกมองรอบบ่ายพ่อ เมื่อเข้าพ่อกระเทือนก็เรื่องม่วงเลย ไปผ้าบักหยาพ่อบักหยาปักว่าค่ะ เออร่างหลักหนอว่าบักหยาปักขาว่าค่ะว่า
งานหลายๆปู
เออมวงเข้าไป ใครก็บ่มีโตมีแต่งเนาะ
ครับปู
เออนึกมองปูคือปะคะปูตาปูคุ้มปูบุคุ้มเจ้าชื่อเจ้าทั้งเจ้าปากเจ้าท้องเรียบร้อย เออมือนี่ไปสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณไปจุดธูป ไปจุดธูปเก้าดอก เป็นงั้นคือใหม่ว่าพร้อมกันอือพอ เออเก้าดอกใหม่พร้อมกันเปิดเรื่องนึงว่าค่ะ คือโคโวอยู่ว่าค่ะ
ค่ะปู่
ดึงถึงบ่
เห็นอยู่ปู
เออร่างราไปอธิษฐานกึดเออขอ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเด้อใช้วัดชื่อหนึ่งเรื่องนี้อือพอว่าค่ะเพื่อว่าถือว่าให้ละ บัดคืออยากใจหนึ่งใจท้องเขียนให้ดื้อบ่ดื้อเนาะเขียนให้ดื้อบ่ดื้อเนาะว่า
ครับผม
เพราะว่ายังบ่ถึงเวลาเพิ่นว่า ปกติก็บ่ให้ไผนะเอาอีนั่งหลับไปอ้อนวอนขอซื้อเขาคือ เออ เอาไป เอาหมอลำบ่ไปเปิดนะ
ครับปู
ถ้าเวทคือวันว่าก็คือละหมอร้องหมอรำอันรำถวายมามวนเถอะว่า
โอ้ม่วนติปูเพราะเสียงแห้งกระดอกกระเดีย
มามวนคักมวนแหน่ปาดโทมาผู้ใดตั้งแต่งขึ้นมาว่าค่ะว่า เออท้าวเวสสุวรรณว่าเออ เบิ่งไปเบิ่งมาผัดมาคู่เนาะมาอ่อนวอน ขอคือครับคือขอได้คือได้ทางเท้ากูเบิ่งโตว่าค่ะ ทางเท้าเวสสุวรรณเท้ากูเบิ่งมันเป็นปากเนาะ
ครับปู
เป็นปางขององค์พระ อ้าว ในเมื่อคือทางรับปากรับคำอีนั่งหลาว่ารับคำแล้ว เออเพิ่นก็ได้เขียนให้เลขแปด
อืม
เลขแปดขอสามตัวบ่ให้ สองตัวก็เกือบบ่ได้ อีนั่งหลาไปท่าเพิ่นเด้อเพิ่นเด้อ
ครับ
เออขั้นชักถือเก่งว่ะค่ะขอสองตัวว่ะค่ะ
ครับ
เบรกหนึ่งพอบอกมา ทับคือถึงละ
ครับปู่
เหยียดครึ่งหนึ่งมาอืม
เหยียดทิ้งนิ่งเลยบ่ปู่
ตรงเป๊ะเลยเลขหนึ่ง
ครับ
เรื่องหลักก็คือว่าเปิดหนึ่งใช่ไหม
ครับปู่
ถามว่าถือออกบ่ คือแต่ละหน้าเบิ่งแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
เพิ่งให้ได้แค่หนึ่งเท้าเวสสุวรรณให้8กับ1นะ
สาธุสาธุปู่
เลข 8กับเลขหนึ่ง ลูกกลางๆคือว่าหายแล้วพอเอาละเอาละว่ากับเพิ่งมา อย่าโตหน้าโตหลังว่ามันพอขาดไม่ขาย
<laughs> มันเป็นนางเขียว
ถึงแล้วก็เอาบ่ถึงแล้วก็เร็วไปว่าสั่งเพิ่งว่า
ครับปู่
อย่ารำลือรำไรชาวเวสสุวรรณว่า คือเอาก็เอาว่าเอาก็เร็วแต่ว่าสั่งว่า หมอรำกับพานหมอรำกับม้วน วันที่หนึ่งถ้าถูกถ้าถูกถ้าถูก นางรำแต่งตัวรำถวายว่าท่านดอกว่าค่ะ เอาก็คือเดี๋ยวจะจัดงานใหญ่อยู่นะรอก่อนออกพรรษาราพระเจ้าแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
ออกพรรษาเขาว่าเดือนตุลาบอกมา เดือนพฤศจิกาก็คือได้รำถวายแล้วลูกเด้อ
เดือนพฤศจิกาเนาะปู่
เดือนพฤศจิกายนจะได้รำถวายท้าวเวสสุวรรณ จะได้รำถวายท้าวเวสสุวรรณในวันที่19 19แล้วก็19
อืม
รำถวายวันที่19แล้วลูกเด้อ
ครับปู่
นางละ บอกล่วงหน้าก็คือดอกข้างการเริ่ม เนาะ ข้างจะใส่ลูกร้านก็คือลืมนะว่าบอกว่าได้ว่ามาของไข่
ของหนูคารวะ ล่วงหน้า
อือนั่งหลักหน่อยขอคารวะ ว่าคือว่าพระบระว่าเวมือหนึ่งเอาสักการะบูชาดอกไม้ถูกเทียน พวกเราหมากรักใหม่แล้วลูกเด้อจัดเต็มเรื่องขึ้นห่านพระห่านเจ้าถูกจักบ่
ค่ะ
อ่ะ หายมือขบมือรักมือขบมือไม้สุขภาพแข็งแรงมากอือรังรักร้อยหึงหึงแล้วก็รวย